ฝากสังคมช่วยตัดสินว่าฝากบรรดาหลวงพ่อเนี่ยโอ้โหคุณไปแจ้งความเท็จ เอาเงินไปใช้หมดเอาทองไปใช้เอาเงินวัดไปใช้แล้วคุณไปแจ้งความเท็จเนี่ยคุณยังอยู่ได้นะครับ มันสมควรจะใส่จีวรหรือไม่สมควรจะเป็นเจ้าวาดไหมสมควรเป็นพระไหม นะครับมันก็ฝากนะครับเดี๋ยวนี้มันหลายวัดพอพูดถึงปุ๊บมันก็เป็นไง มันก็มาฟ้องพี่เดพี่เดก็ต้องไป ฟังคำพิพากษาจำคุกนะ1 ปีปรับ100,000อะไรว่าไป อลงกต who are you <laughs> พี่น้องคิดว่าหลวงพ่ออลงกตเนี่ยเขาคือใคร เป็นอดีตข้าราชการกรมชลประทานหรือเปล่าเพราะชื่อมันไปเหมือนกัน นะครับหรือไปหรือใครอเลียดศิษย์เก่าเทพศิรินทร์หรือเปล่าสวนกุหลาบหรือเปล่า ขอนแก่นวิทยาหรือว่าศิษย์เก่ามหาลัยเกษตร หรือศิษย์เก่าที่คณะวิศวะที่ออสเตรเลียเขาคือใครสวัสดีครับท่านทนายชัยยาครับ นะครับนะครับวันเลือกตั้งนายกสภานะเดี๋ยวไปครับจัดรายการเสร็จแล้วไปครับไปถึงที่นั่นน่าจะสัก 10 โมงกว่า 11 โมงที่สภาทนายเดี๋ยวจะไปเลือกตั้ง นะครับ ตอนนี้ผมเข้าไปดูในโซเชียลนะผมก็ดูเลยอลงกตเขาคือใครผมก็ไม่รู้ใครรู้บ้างหลวงพ่ออลงกตคือใครบางคนบอก เจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุอ๋อ แล้วครับ ประธานมูลนิธิอ๋อ ศิษย์เก่าเทพศิรินทร์ใช่ไหมอ้าว นะครับอยู่ในหอเกียรติยศหรือเปล่าอะไรหรือว่าแค่ไปเคยไปเตะบอล เคยไปเตะบอลแล้วบอกเป็นศิษย์เก่าได้หรือเปล่ามัน นะครับจบวิศวะเกษตรอ้าว เพื่อนอยู่ที่มหาลัยเกษตรเป็นอาจารย์สอน เมื่อเช้าโทรไปถามบอกเคยเห็นหลวงพ่อ มาเรียนเกษตรแล้วก็บอกไม่มี นะครับเพื่อนผมสอนนะครับ อยู่ที่นั่น นะครับนะฮะสอนด้านชีวะ <coughs> ออสเตรเลียก็ไม่มีหลักฐานการเดินทางไปประเทศออสเตรเลียและหลวงพ่อจะเรียนจบได้ไงมันต้องมีหลักฐานการเดินทางก่อนบางคนบอกจบอเมริกาแม่งมันยังไม่มีวีซ่าไปอเมริกาเลยพี่เดย์ได้ไปมาแล้ววีซ่าอเมริกามีวีซ่า10 ปีนะ เข้าๆออกๆหลายๆรอบก็ได้คือเอาแค่ได้มีหลักฐานการเดินทางไปออสเตรเลียไหมถ้าเราไปจบที่นั่นนะขอหลักฐานนี่ตั๋วเครื่องบินมีไหมวีซ่ามีไหม ไปเช็คตม.ที่เคยเดินออกนอกประเทศไหมนะครับไปเรียนเกษตรก็เช็คแป๊บเดียวประวัติศิษย์เก่ามีไหมไม่มีสรุปแล้วหลวงพ่อเป็นใครกันแน่ อ๋อหลวงพ่อ ฝันเข้าทางในแล้วก็อยากจะเป็นแบบนั้นแบบนี้อ๋อไม่ผิดนะครับความฝันไม่ผิด นะครับถ้าหลวงพ่อฝันไม่ผิดครับแต่ถ้าเกิดหลวงพ่อไปยืนยันข้อเท็จจริงว่านะได้ปริญญาที่นั่นที่นี่จบที่นั่นที่นี่แล้วมันไม่จริง แล้วไปนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันนี้มันก็อาจจะคุณพ่อหลวงพ่อเสียวๆหน่อย นะครับเสียวๆหน่อยนะครับถ้าอย่างนั้นหลวงพ่อเสียวหน่อย นะครับอ๋ออีธานปลอมตัวมาอ๋ออีธานไอ้นั่นดิเขาเรียกอะไรนะเจมส์บอนด์เนี่ย จบโทต้องเป๊ะ นะครับจบที่สูงอ๋อหมายความว่าไง กระโดดจากยอดตึกลงมาหรือไงจบที่สูงคือหมายถึงว่าขึ้นไปยอดตึกแล้วทุกคนก็จับได้หมดก็เลยกระโดดลงมาหรือไงจบที่สูงเลยนะครับ ก็ปัญหาของหลวงพ่อตอนนี้คนก็อยากจะรู้ว่าท่านเป็นใคร แล้วทำไมประวัติท่านถึงไม่ตรงกับความจริง นะครับอันดับแรกก็อาจจะมองว่าท่านหลงลืมเพราะเกิดอุบัติเหตุความจำเสื่อมเหมือนในหนัง Netflix มีภาพยนตร์บางอันเป็นสายลับ นะถูกทำลายสมองความจำเสื่อมเลยจำตัวเองไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใครเลยตามหาว่าเอ๊ะ ไปหาตามหาความลับว่าตัวเองเป็นใครหลวงพ่อแกเล่น หลวงพ่อแกเป็นมีอาการแบบนั้นหรือเปล่า นะครับแกอาจจะสูญเสียความทรงจำเกิดอุบัติเหตุตอนนี้แกก็ไม่รู้ว่าแกเป็นใครนะครับมันในหนังก็มีนะหนังเป็นหนังสายลับเพื่อตามหาว่าเราเป็นใครเราไม่รู้ว่าเราเป็นใครก็มีนะในภาพยนตร์ กับอีกกรณีหลวงพ่อโกหกหรือเปล่ามันเป็นได้สองอย่างหนึ่งความจำเสื่อมสอง นะครับนะตั้งใจโกหกถ้าตั้งใจโกหกนี่ไม่สมควรเป็นพระ นะครับไม่สมควรเป็นพระ ไม่สมควรเป็นเจ้าวาด สมมติว่าท่านเป็นอย่างนั้นแต่ผมไม่ยืนยันนะผมไม่ทราบนะถ้าท่านโกหกแบบนี้นะมานานเนี่ยแสดงว่าท่านมีนิสัยอันยาวนาน ท่านไม่ควรเป็นพระแล้วท่านควรสึกครับ ลาออกจากเจ้าวาดไม่พอถ้าท่าน โกหกไปทุกเรื่องเลยประวัติที่นั่นที่นี่ผมยังไม่เข้าใจว่าท่านจะอยู่ไปทำไมนะสึกไปดีกว่าไหมถ้าท่านแบบโกหกหลายๆครั้งโกหกแล้วโกหกอีกซ้ำๆซากๆนะครับ นะท่านน่าจะสึกนะความเห็นส่วนตัวนะ ถ้าผมสนิทกับท่านนะไม่รู้ท่านฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย จุกรูสวัสดีหลวงพ่อถ้าหลวงพ่อโกหกหลายครั้งหลายหนเนี่ย ศีลเสริญมันขาดกระจุยหมดแล้วนะ นะหลวงพ่อจะไปทนใส่เครื่องแบบสงฆ์อยู่ทำไมก็เปลี่ยนเครื่องแบบใหม่ใส่เสื้อยืดแบบผมก็ได้เอาอะไรเอาแมนยูหรือลิเวอร์พูลเดี๋ยวหายสักตัว ผมยอมจ่ายให้เลยตัวละ 5,000 ตัวละ 10,000คือถ้าเราโกหกหลายๆครั้งหลายๆหนเนี่ยเราจะสมควรเป็นนักบวชไหม นะหลวงพ่อไม่ต้องถามใครละถามตัวเองว่าเราควรจะเป็นไหมคือพอลาออกจากเจ้าอาวาสเสร็จก็สึกนะฮะ สึกดีกว่าหรือเปล่า ผมไม่รู้นะแต่ถ้าเป็นผมเนี่ย สมมุติว่าเราเป็นคนโกหกครั้งที่หนึ่งโกหกทั้งหมด100 ครั้ง100 เรื่องโอ้โหบานเลยอะไรเงี้ยสมมตินะสมมติ เราจะบวชไป ทำอะไรมัน เขามีพี่น้องว่าไงล่ะช่วยกันแสดงความคิดเห็น นะครับพี่ว่ายังไงถ้า โกหกครั้งเดียวไม่เป็นไรถ้าโกหกหลายๆครั้งโกหกตัวเองการศึกษาอะไรต่างไปโกหกวัดไปโกหกนู่นนี่สถาบันเขามอบนั่นมอบนี่ให้จนยกเลิกอะไรถ้าโกหกเยอะแยะมากมายนี่มันยังไงอ่ะไม่ใช่นะประวัติตัวเองก็โกหกสมมตินะเป็นเรื่องสมมติ มันควรจะต้องสึกไหมนะครับ ส่วนเรื่องการบ้านส่วนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคดีความผมได้ทราบข่าวมาแหล่งข่าว ที่ใกล้ชิดตำรวจก็ตอนนี้ก็เขาก็รวบรวมพยานหลักฐานแล้ว นะ ก็คงไม่นานก็น่าจะมีการออกหมายเรียกหมายจับ นะครับได้ข่าวก็มีทั้งพระทั้งโยมหลายคนแต่เราไม่รู้ว่าพระองค์พระรูปไหนใช่หลวงพ่อหรือเปล่า คงไม่ใช่หรอกเพราะว่าจะไปออกหมายเรียกหมายจับหลวงพ่อนี่ก็ต้องคิดให้ดีนะครับฝากตำรวจนะระวังนะจะจับคนผิดนะเราไม่รู้ว่าคนไหนหลวงพ่อ นะครับเดี๋ยวเวลาผู้เสียหายไปชี้ตัวเอ้ยมึงชี้เลยไอ้คนนี้ตายไปแล้วนะครับเขาอยู่กรมชลประทานเอ้ยไม่ใช่ไอ้คนนี้ขอนแก่นเนี่ยอยู่วัดพระบาทน้ำพุเอ้ยไอ้เนี่ย ยุ่งนะครับเพราะฉะนั้นตำรวจจะออกหมายเรียกหมายจับฝาก พลตำรวจตรีจรูญเกียรติหรือพี่เต่านะชอบเรียกผิด พี่จะออกหมายเรียกหมายจับพี่ดูให้ดีนะตกลงพี่จะออกหมายเรียกหมายจับคนไหนนะมันมีหลายคนนะ ไอ้คนที่อยู่กรมชลประทานเสียชีวิตไปแล้วนั่นที่อยุธยาก็มีนะที่ขอนแก่นก็มีนะ แล้วมีชื่อซ้ำนามสกุลซ้ำอีกเยอะแยะมันจะไปออกคนไหนล่ะ มันแน่นะออกหมายจับผิดแล้วก็ฟ้องกลับนะ พอออกหมายจับสมมตินะสมมติไปออกหมายจับหลวงพ่อหลวงพ่อบอกเอ้ยนั่นไม่ใช่ผมนะ ผมมีสระอูนะอันนั้นสระอูอะไรต่างนะอันนี้ก็คุยกันหยอกๆนะผมยังไม่บอกว่าจะออกหมายจับใครแต่ผมรู้ว่า มันจะมีออกหมายจับ ทั้งโยมทั้งพระแต่เราไม่รู้ว่าโยมไหนพระไหน แต่ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ท่านอลงกตนะฮะว่าขอให้ท่านรอด นะครับนะเป็นกำลังใจให้หลวงพ่อนะให้หลวงพ่อรอดนะครับ นะครับ คำว่ารอดนี่รอดจากไหนก็ไม่รู้นะครับก็ว่ากันไปนะครับแต่ก็อวยพรหลวงพ่อนะตอนนี้หลวงพ่อก็ยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหา ยังไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับ นะหลวงพ่อก็ยังเป็นพระอยู่ แต่ผมว่าแกนอนไม่หลับเลยหลวงพ่อ นะครับ คล้ายๆลุงพลนะตอนก่อนเนี่ยท่านผบ.ตร.สุวัฒน์ท่านบอกว่าเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่ทำร้ายน้องชมพู่มันจะนอนไม่หลับ จริงๆนะ <coughs> นะคนที่ทำผิดทุกคนเนี่ยท่านอดีตผบ.ตร.ท่านเคยบอกว่ามันจะนอนไม่หลับครับ นอนไม่หลับ นะครับใครที่ทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องมันจะนอนไม่หลับหรอกครับเชื่อ นะนอนยังไงก็นอนไม่หลับ นะเรารู้ว่าเราทำผิดเนี่ยมันนอนไม่หลับแต่ถ้าเราไม่ได้ทำผิดเนี่ยเรานอนหลับสบาย ใครจะทำอะไรต่างๆเราไม่ต้องกลัวแต่ถ้าเราทำผิดเนี่ยเรารู้อยู่แก่ใจอ่ะนอนไม่หลับอ่ะ นะมีความทุกข์ ไม่รู้หลวงพ่อฟังอยู่หรือเปล่า นะถ้าหลวงพ่อฟังอยู่เนี่ยเรื่องราวอะไรต่างๆสมมุติว่าหลวงพ่อเนี่ยสมมติว่าหลวงพ่อโกหกหลายครั้งนะ โกหกทุกๆอย่างเรื่องประวัติตัวเองอะไรประวัติผลงานอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่าหลวงพ่อโกหกผมว่าหลวงพ่อนะ นมัสการลาสิกขาบท สึกเถอะอย่าไปอยู่เลยถ้าสมมุตินะเป็นเรื่องสมมุติผมไม่รู้หลวงพ่อไงนะสมมุติเป็นอย่างนั้นหลวงพ่อจะอยู่ไปทำไม ถ้าหลวงพ่อโกหกหลายครั้งแล้วมีคนจับได้หลวงพ่อจะอยู่ไปทำไมอายเขา เวลาคนก็จะกราบไหว้เนี่ยเขาก็กราบไหว้พระเหลืองแต่ถ้าเกิดหลวงพ่อเป็นคนโกหกสมมุตินะอย่าอยู่เลยหลวงพ่อครับ นะครับนมัสการลานะครับ ลาสิกขาเถอะแล้วก็มาใส่เสื้อถ้าไม่มีเดี๋ยวผมซื้อเสื้อแมนยูลิเวอร์พูลให้เอาทางไหนเดี๋ยวผมยอมจ่ายให้ตัวละ10,000ก็ได้ ยอมควักกระเป๋าเลย เอา บาร์เซโลนาเลยอ๋อนะ พี่น้องว่ายังไงล่ะเห็นด้วยกับอาจารย์เดย์ไหม เราไม่รู้นะครับลาออกจากเจ้าวาดแล้วทำไมท่านยังไม่สึกเราก็ไม่รู้นะนะครับนะมันก็จบไป สึกเสร็จแล้วก็ไปไง นะไปไหนก็ได้เที่ยวต่างประเทศก็ได้ หรือว่าไม่มีใครเป็นเพื่อนไปเที่ยวต่างประเทศเดี๋ยวไปเที่ยวกับผมเดี๋ยวผมพาไปเที่ยววัดเส้าหลิน เพราะว่าวัดเส้าหลินเนี่ยยังขาดเจ้าวาดเพราะเจ้าวาดก็โดนจับได้เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องโกงเงินวัด นะครับแล้วก็เรื่องการมีเมียเยอะโอ้เมียเยอะเลยแล้วก็โกงเงินวัดไปเยอะเป็นหลักล้านล้านไม่ใช่แสนล้านเดี๋ยวผมพาหลวงพ่อไปพอสึกเสร็จมาเที่ยวกับพี่เด พาไปวัดเส้าหลินผมไปมาแล้วเขาขาดเจ้าวาดอยู่เพราะว่าโดนรัฐบาลจีนจับได้ว่า มีเมียหลายคนแล้วก็โกงเงินวัดด้วยแล้วก็ตอนนี้เขายังประกาศรับสมัครเจ้าวาด นะถ้าเราลาสิกขาเนี่ยยังไม่มีความผิดเราก็ไปบวชที่จีนครับวัดเส้าหลิน ผมเคยไปมาแล้ววัดเส้าหลิน นะครับหลวงพ่อผมว่าดีกว่านะ ครับอย่าเกลียดนะหลวง นะครับแล้วไปเที่ยววัดเส้าหลินดีกว่าไปจีนนะไปดูนั่นโอ้ดีครับที่นั่นขาดเจ้าวาดเพราะเจ้าวาดก็ดันไปมีเมียเยอะแล้วก็โกงเงินวัดเหมือนกันนะครับ จริงไหมครับ ชวนไปเที่ยวนะ <coughs> นะครับ นะครับหลายคนถามว่า คดีความต่างๆเกี่ยวกับหลวงพ่อนี่มันจะเป็นยังไงไม่มีใครตอบได้นะ ก็ถามว่า หลวงพ่อมีชื่อนามสกุลซ้ำกับคนตายเป็นเรื่องแปลกไหมไม่แปลกนะครับประเทศเรามันประเทศยังล้าหลังอยู่ระบบต่างๆมันเพิ่งทำ นะครับเพราะฉะนั้นคนชื่อซ้ำนามสกุลซ้ำมันเยอะแยะ นะครับเยอะแยะเลยครับโดยเฉพาะพวกแซ่ต่างๆนี่เต็มไปหมดครับเพราะฉะนั้นประเทศเรานี่มันยัง เขาเรียกอะไร ยังล้าหลังอยู่ระบบต่างๆเหล่านี้แล้วก็พอแก้เก้ออะไรเสร็จแล้วไอ้คนชื่อซ้ำนามสกุลซ้ำแทนที่มันจะไปแก้ไขอะไรต่างๆก็รัฐบาลไทยก็ยังไม่ได้ทำก็ฝากอ้วนภูมิธรรม ฝากพี่อ้วนภูมิธรรมนะครับ ไปดูนะครับ ว่าคนชื่อซ้ำ นามสกุลซ้ำพ่อแม่ซ้ำอะไรต่างๆเนี่ยไปดูเลข13หลักอะไรเนี่ย ฝากพี่อ้วนนะครับไปดูแลหน่อย นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องฟ้องผมนะฟ้องไปหลายคนแล้วเนี่ยพี่อ้วนเนี่ย ใครวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยแกก็ฟ้องแต่แกไม่ฟ้องผมหรอก เพราะแกเป็นคนน่ารักพี่อ้วนนะครับ พี่อ้วนภูมิธรรมไปดูซิเนี่ยกรณีหลวงพ่อเนี่ยชื่อซ้ำนามสกุลซ้ำอะไรเลขบ่งเลขบัตรอะไรเนี่ยไปดูนี่มันทำไมเราไม่แก้ไขล่ะ เนี่ยบางคนบอกซ้ำตั้ง30คน อะไรต่างๆเนี่ย นะลองไปดูนะแก้ไขนะครับ นะ พี่อ้วนฟังพี่เดย์อยู่เปล่าเนี่ย นะครับพี่ดูแลมหาไทยพี่ไปดูดิไปดูทำยังไงเนี่ยมันแล้วชื่อซ้ำเนี่ยหลวงพ่อเนี่ย นะครับแล้วเวลาส่งหมายส่งอะไรต่างๆจะส่งไปที่ใคร ส่งหมายหรือบางทีจะขอออกหมายค้นหมายจับเราไม่รู้จะไปค้นใครจับใครแล้วก็บอกไม่ใช่อาตมานะอาตมามีสระอูอย่างนี้ทำไงอ่ะเอาไอ้คนตามหมายจับนั่นสระอูเอาอะไรเงี้ยยกตัวอย่าง มันยุ่งนะแล้วก่อนหน้านี้มีคดีฟ้องผิดตัวนะครับมีคดีนะฟ้องผิดตัวโดนฟ้องกลับนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ หายไปไหนวะเนี่ย นะครับ คำพิพากษาหายไปไหนฟ้องผิดตัวมีมาแล้วนะเดี๋ยวหายดูนะฟ้องผิดตัวโดนฟ้องกลับนะธนาคารฟ้องผิดตัวครับ มาทำเป็นเล่นไปนะฟ้องผิดตัวก็มีแล้ว นะครับที่ผ่านมาฟ้องผิดตัวก็โดนฟ้องกลับเพราะฉะนั้นผมห่วงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ระวังนะจะออกหมายเรียกหมายจับหมายค้นวัดพระบาทน้ำพุระวังผิดตัวนะคนไหนก็แน่เนี่ย นะครับต้องดูหนัง Netflix เฮ้ยใครคือตัวจริงวะ ชื่อก็เหมือนนามสกุลก็เหมือนนะครับพ่อแม่เอ้ยเหมือนกันหมดเลยอายุก็ใกล้เคียงยุ่งเลยสิ ฟ้องผิดตัวเป็นการกระทำละเมิดฎีกา นะครับ นะครับคำพิพากษาฎีกาที่นะครับ21730/56ฟ้องผิดตัวครับ ไม่ได้นะครับ นะมีความผิดนะครับ นะ เรื่องฟ้องผิดตัวนี่อย่าทำเป็นเล่นนะมีคำพิพากษานะ ครับเพราะฉะนั้นต้องระวัง ระวังเนี่ยห่วงตำรวจนะ นะครับ ระวังนะ ครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ฟ้องผิดตัว เป็นการกระทำละเมิด คดีหลวงพ่ออลงกตการจะออกหมายเรียกต้องระมัดระวัง อาจผิดตัวได้เพราะมีหลายคน ฎีกาที่21730/56ต้องระวัง นะครับต้องระมัดระวังนะ ครับจะไปฟ้องผิดตรงผิดตัวนะมีหลายคนนะพี่น้องเป็นห่วงตำรวจนะระวังนะจะไปออกหมายเรียกคนไหนอะอลงกตไหนอลงกตหมายเลข1 2 3ต้องถือป้ายนะ จะไปค้นเค้นอะไรต่างๆผิดตัวขึ้นมายุ่งเลยนะครับนะ อันนี้คือการให้ความรู้นะ <coughs> นะครับเรื่องหลวงพ่อนี่ก็เป็นเรื่องดัง นะครับ นะครับแล้วก็หลวงพ่อมีลูกหรือยังมีเมียหรือเปล่าอะไรต่างๆชื่อสกุลทำไมไปพ้องเสียงพ้องอะไรกันเยอะแยะ นะครับมันก็เรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่นะเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ ต้องระวังเนี่ยออกหมายเรียกผิดตัวเลยยุ่งเลยเอาเข้าไปขังเขิงเลยเอาไม่ใช่แน่ คนละคนแล้วอ่ะ ยุ่งเลยนะครับ นะครับ นะครับอันนี้ก็เรื่องที่อยู่ในความสนใจนะเปิดไปตรงไหนก็มีแต่เรื่องคดีของหลวงพ่ออลงกตแกดังมาก อินฟูทางภาคอีสานคนหนึ่งไม่รู้เป็นใครเปิดรับบริจาคนำเงินไปใช้หนี้พนันจริงหรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบนะเดี๋ยวเขาจะฟ้องร้องเอา นะครับถามมาก็เอาอย่างนี้แล้วกันก็พูดกลางๆแล้วกันเพราะฉะนั้นอินฟูมันเยอะ คนดีก็มีคนไม่ดีก็เยอะเต็มไปหมด นะครับคนดีๆก็มี นะครับนะแต่จะดีแตกเมื่อไหร่อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าวันนี้ดังมาก หาเงินบริจาคชั่วโมงเดียวได้เป็นล้านเป็นล้าน10 ล้าน100 ล้านเดือนนึงมีเป็นร้อยๆล้านก็มี นะแหล่งข่าวใกล้ชิด ของเจ้าหน้าที่ของรัฐเขาแจ้งว่ามีอินฟูบางคนที่ดังมากๆมีเงินเข้าบัญชีเป็นร้อยๆล้านต่อเดือนเท่ากับว่าปีนึงเขามีพันกว่าล้าน นะครับคนพวกนี้รวยมากนะครับ เป็นคนดังและรวยมากเงินเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรรับบริจาคอย่างเดียวโพสต์ทีก็ใส่เลขบัญชีโพสต์ทีก็ใส่เลขบัญชีนี่รวยมาก นะครับนะแรกๆก็ช่วยเหลือประชาชนแต่ พอนานเข้าจะดีแตกหรือเปล่า นะครับจะดีแตกหรือเปล่านะครับความดีก็รักษาไว้แต่ว่าพอนานเข้าก็วัดครึ่งกรรมการครึ่ง หรือจะ70-30ก็แล้วแต่นะครับคือเงินทองไม่เคยเข้าใครออกใครเพราะนั้นพี่อ้วนภูมิธรรมไปออกระเบียบเกี่ยวกับเรื่องการขอรับบริจาคเรี่ยราย มูลนิธิอินฟูต่างๆตอนนี้เต็มไปหมดนะวัดวาอารามไปร่างกฎกระทรวงหรือออกกฎหมายให้ระวัง การจะขอรับบริจาคเนี่ยควรจะขอรับบริจาคเป็นรายครั้งเท่าที่ผมถามเจ้าที่ฝ่ายปกครองนะ ขอบริจาคเป็นรายครั้งเปิดบัญชีใหม่ทุกครั้งพอเปิดเสร็จหมดภารกิจปิดเงินเหลือคืน หน่วยงานของรัฐไปเอาไปทำการกุศล ถ้าแบบนี้อินฟูที่มีคนติดตามเยอะๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเอาเงินไปใช้นอกระบบได้ นะครับพอเงินมันเยอะขึ้นเนี่ย วันนี้เป็นคนดีแต่วันหน้าเงินทองจะทำให้คนเปลี่ยนนิสัยเชื่อผมนี่ นะพระหลายๆรูปที่บวชมานานเนี่ยนะครับที่ถูกจับถูกอะไรต่างๆเนี่ยประวัติดีๆทั้งหมดเลยถ้าไม่ดีคงไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสไม่ได้เป็นพระระดับพระราชาคณะพระชั้นผู้ใหญ่ นะครับประวัติดีๆมีผลงานแต่พอมาเป็นเจ้าวาดเป็นพระที่มียศถาบรรดาศักดิ์ มีอำนาจมีอะไรต่างๆเงินทองมันเข้ามาก็เลยนะเริ่มโกงเงินวัดมีเมียอะไรต่างทุจริต บางวัดเป็นเจ้าวาด นะไม่เอ่ยวัดไหนแล้วกันเดี๋ยวเขาจะฟ้องหมิ่นประมาทเอา เป็นไงฮะ นะครับเอาเงินของวัดไปใช้ส่วนตัว นะครับเอาทองของวัดไปใช้ส่วนตัวมีหลักฐานมีกล้องวงจรปิดดันไปแจ้งตำรวจแจ้งความเท็จว่าทองหายเงินหายนะ นะครับทำไปทำมาไปตรวจสอบกำลังนับเงินนับทองกันอยู่เลย ก็ขนาดเป็นเจ้าวาดเป็นไวยาวัจกรโดนแจ้งความจับก็หาแจ้งความเท็จ โดนขนาดนี้นะครับยังไม่ลาออกจากเจ้าวาดและเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ด้วย นะครับแล้วก็ไม่ลาออกด้วยยิ่งกว่าหลวงพ่ออลงกตอีก นะครับนะแล้วก็ไม่สึกด้วยไม่ลาออกด้วยทั้งที่การแจ้งความเท็จและการเอาเงินวัดเอาทองของวัดไปใช้ส่วนตัวเนี่ยแล้วไปแจ้งความเท็จเนี่ยมันผิดนักผิดหนาแต่ก็ยังอยู่ได้เพราะอะไร นะก็ต้องบอกว่าเขากินก๋วยจั๊บ พระผู้นี้ฉันก๋วยจั๊บก็คือเส้นใหญ่ นะผมไม่ได้บอกวัดไหนนะในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดอย่าไปเดาพอเดาว่าคิดว่าเป็นเขาเขาก็มาฟ้องพี่เดคดีหมิ่นประมาทพี่เดก็โดนจำคุก1 ปีปรับ100,000เนี่ยโดนมาแล้ว นะครับนะเราก็ไม่รู้ว่าพระวัดไหนกรุงเทพหรือต่างจังหวัดอย่าไปเดานะ พระที่ไปแจ้งความเท็จทองหายเงินหายนะอย่าไปเดาเดาเดี๋ยวมันถูกขึ้นมาแล้วพี่เดจะเดือดร้อนเอาเป็นว่า สถานการณ์มันมาขนาดนี้ก็ฝากสังคมช่วยตัดสินว่าฝากบรรดาหลวงพ่อเนี่ยโอ้โหคุณไปแจ้งความเท็จ เอาเงินไปใช้หมดเอาทองไปใช้เอาเงินวัดไปใช้แล้วคุณไปแจ้งความเท็จเนี่ยคุณยังอยู่ได้นะครับ มันสมควรจะใส่จีวรหรือไม่สมควรจะเป็นเจ้าวาดไหมสมควรเป็นพระไหม นะครับมันก็ฝากนะครับเดี๋ยวนี้มันหลายวัดพอพูดถึงปุ๊บมันก็เป็นไง มันก็มาฟ้องพี่เดพี่เดก็ต้องไป ฟังคำพิพากษาจำคุกนะ1 ปีปรับ100,000อะไรว่าไป